ชาวราศีมังกรในปีนี้งานประจำเด่นลงทุนดีมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งครึ่งปีแรกอิทธิพลของไพ่พระฤาษีชนกไพ่บัญชาแห่งพระอิศวรหนึ่งคทาหมายถึงการประสบความสำเร็จรวมไปถึงความก้าวหน้าในช่วงมกรากุมภามีนา3เดือนนี้เอกสารสัญญาต่างๆตกลงกันได้เรียบร้อยดีงานราชการฐานตำรวจโดดเด่นเป็นพิเศษครับในช่วงเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนาต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาแต่การงานด้านต่างประเทศการติดต่อสื่อสารโดดเด่นเป็นพิเศษสำหรับการเงินในช่วงต้นปีต้องดูแลเรื่องของเอกสารและบริวารเป็นพิเศษในช่วงครึ่งปีนี้มีโชคลาภลอยจากการติดต่อประสานงานครึ่งปีแรกของชาวราศีมังกรจะโดดเดี่ยวหยุดสนิทหยุดคิดเรื่องของหัวใจระมัดระวังสุขภาพทางช่องปากเป็นพิเศษครับทำบุญทุนการศึกษาเป็นทานบารมีอย่างยิ่งขอพรองค์เทพสามตาซามักเอี่ยเจียงที่วัดทิพยวารีบ้านหม้ออธิษฐานจิตขอพรเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆครับสำหรับชาวราศีมังกรครึ่งปีหลังเดือนกรกฎาถึงเดือนกันยามีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่งได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่ๆทั้งงานประจำและงานราชการครับการลงทุนและธุรกิจในช่วงกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนมีผลตอบแทนคุ้มค่าดีการเงินในครึ่งปีหลังของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกรกฎาสิงหากันยาจะมีรายจ่ายมากแต่มีโชคลาภเข้ามาจากเพศตรงข้ามและการเดินทางครับใครที่กำลังรอเงินก้อนใครที่กำลังเซ็นเอกสารสัญญามีเกณฑ์สำเร็จดีครับช่วงเดือนกันยาถึงพฤศจิกายังได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าและประสบความสำเร็จในเรื่องชื่อเสียงความรักของชาวราศีมังกรครึ่งปีหลังเสน่ห์แรงเป็นพิเศษครับมีโอกาสพบเจอความรักที่พัฒนาเป็นคู่ได้ด้วยและยังต้องระมัดระวังรักซ้อนหรือว่าคนมีเจ้าของแล้วเพราะฉะนั้นเช็คกันนิดหนึ่งนะครับสุขภาพระมัดระวังความดันเส้นเลือดหัวใจรับพลังบวกดีๆที่องค์หลวงพ่อบ้านแหลมวัดเพชรสมุทรวรวิหารจังหวัดสมุทรสงครามขอพรต่อองค์พระแม่ลักษมีโอมมหาลักษมีวิษณุปริเยนมัตขอพรพระนารายณ์ทรงครุฑอธิษฐานจิตขอให้สำเร็จสมปรารถนามูครบจบที่เดียวอ่านคำทำนายดวงชะตา 12 ราศีทั้งปี 2567 ได้ที่แอปพลิเคชัน Mthai เท่านั้น